สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 ตุลา 64 นะครับ วันนี้ เข้ามาดูป่ากล้วยนะครับมาตรวจแปลงอ้อยแล้วก็มาดูกล้วย พอดี เมียอยากกินกล้วยก็เลยเข้ามาดูว่ากล้วยมีเครือ มีลูกแก่บ้างหรือเปล่าหรือลูกสุก ก็เลยต้องเข้ามาดูครับ โอ้ตัวนี้ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่แก่เต็มที่ คงจะรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับผม <coughs> ฝั่งนู้นเดินไปดูรอบที่แล้วก็ไม่มีนะครับก็คงจะไม่เข้าไปดูว่า ป่ารกฝั่งนู้น มันมีงูเหลือมอยู่นะครับตรงนั้นบริเวณนั้น ทำไมถึงว่ารู้ว่ามีงูเหลือมอยู่บริเวณนั้นคาวมาก มันมีกลิ่นคาวนะครับกลิ่นเหม็นของสาบงูนะครับ แสดงว่ามันอยู่บริเวณนั้นมันรกมากตรงนั้นครับ ตั้งแต่หน้าแล้งก็รกแบบนั้นแหละครับ ตอนเขาเผาป่าเผาไร่ เผาไปก็ไม่ถึง ก็มันก็คงจะยังอยู่ ก็ยังไม่เสี่ยงครับผม ก็ดูแต่ข้างล่างช่วงนี้ไป โอเคครับเท่าที่ดูก็ มีหนึ่งเครือนะครับที่แก่พอสมควรพอตัดได้ บ่มประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ก็น่าจะสุก เพราะว่าถ้าปล่อยให้สุกแถวนี้นะครับ ไม่เคยเหลือครับหนูกระรอกไปตัดเครือนี้ไปนะครับก็ เป็นเครือไม่ใหญ่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม